สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมช่องสาวอุบลคนเขมราฐ
สวัสดีครับเขยอุบลคนละเอียดครับ
มื้อนี้สาวอุบลกับแฟนสิพามากินลาบขมต้มแซ่บพี่น้อง ผักแกล้มก็มีผักกาดกรอบ แตง สายบัว โหระพา
บักเขือ <laughs> แล้วก็ประกาศก่อมลภายกันครับ
จั่งใดสาวอุบลก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามและมาให้กำลังใจสาวอุบลคนเขมราฐเด้อจ้า สาวอุบลก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
ขอบคุณครับ
มา
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ
เวลาใหม่ <laughs>
เวลาไม่พี่น้องมือนี้ฟ้ากันตอนแรงๆครับ <laughs> คลิปแรกแหกหมานครับ มาพี่น้องกินก้อยขมต้มแซ่บน้ำกันครับ
อันมีข้าวนำเด้อพี่น้อง <laughs> เอาไว้ทางหลัง
กินข้าวน้ำพี่น้องมือนี้
เปิดฝาเลยบ่
เปิดฟ้าเลย ล่องก่อยก่อน
สาวอุบลว่าสิลองต้ม
กินข้าวก่อนพี่น้อง
อืม
มันจังไง
แซ่บ
เป็นจังไงลูกโดดนะพี่น้อง ลูกโดดเต็มจานบ่มีหม่องกันนั่นเลย
อืม เออ ผักมาก
ครับครับครับกระเทียมน้ำพี่น้อง
อืมค่ะ พริกนี่บ่ แฟนสาวอุบลมัก
นั่นไง
แซ่บ
อืมของแซ่บเฮียพี่น้องกระเทียม
อาสายบัว
ขอคำปะ
หือ
ขอคำปะ
ก็เข้าได้ก็โอเคอยู่ <laughs>
ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบนะครับผู้เพิ่นบ่กินดิบผู้เพิ่นบ่กินเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
ลืมบอกพี่น้องก่อน
สาวอุบลลืมบอกพี่น้อง เบิ่งตาเจ้าของคือจั่งเป็นสิตุบ ๆ <laughs> กินเส้นหลาย ไผเป็นคือสาวอุบลนะพี่น้อง
กินตำหุ่งหลายบ่ตำหุ่งอืดบ่เส้นอิหยังเกาะเส้นข้าวปุ้นบ่
อืม
อืม
ดำมากเนาะ เป็นเส้นละตอนตื่นขึ้นตาตูบตาโปนเลยพี่น้องสาวอุบล ตาสาวอุบลแฮ่งเป็นคือคนหิวนอนอยู่ตลอดเวลา <laughs> อืม ไปถึงมอเตอร์ไซค์
อ่ากำลังลองคอพี่น้อง
ไปจั่งใด
ต้มขมๆแล้วก็มาซดน้ำต้มก้อยขมๆแล้วต้มร้อนๆ
ลาบขมต้มแซ่บ
เข้ากันปานหยังบ่
อืม เขามีตำบักหุ่งนำ อืม สุดยอด เอาเขาเบิ่งจักคำ บ่มีข้าว
พากินก้อยขมกินต้มแซ่บแล้วเรายังสิวนไปหาตำบักหุ่งอีกเด้อพี่น้อง <laughs> กินอยู่ซุมื้อเราก็บ่เบื่อ
อืม บ่เบื่อพี่น้อง
ของแซ่บ
บางเทื่อเก็บร้านขึ้นมาดึกดึกจั่งซี้เนาะ หิว ไผมันก็ตำบักหุ่ง ลวกเส้นมาม่า แซ่บ ถ้าเก็บดึกอะมันจะหิวพี่น้อง กินได้ตลอดเวลาเดะสาวอุบลถ้าได้กิน <laughs> ถ้ากินตำบักหุ่งสาวอุบลบ่เลือกเวลาเดะพี่น้อง กินได้ตลอด นั่งว่างคือกัน
เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วพี่น้อง
ไขมันมันสิละลายอีกแล้ว แซ่บ
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
อืม พี่น้อง สาวอุบลลืมบอก สาวอุบลมีเพจอยู่เดะพี่น้อง <laughs>
อืมนั่งอยู่
สาวอุบลมีเพจอยู่เด้อจ้า ก็เพจก็สาวอุบลคนเขมราฐคือกันเด้อจ้า ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ
ลืมบอกพี่บอกน้องเลยพี่น้องมีเพจด้วยกันเลยพี่น้อง
อืม
แต่ว่าคลิปนี้นั่น เคยวนกับสาวบนสิว่าท่านเดี๋ยวลงเพจได้พี่น้องแต่ว่าเพจมันมีทุกคลิปอยู่แล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องไปติดตามไปด้วยครับภาษาไทยคือกันครับสาวอุบลเว้นวรรคคนเขมราฐคือกันครับ มีเพจอยู่ลืมบอกพี่น้องเลย YouTube ใกล้ซื้อเพจกับซื้อ YouTube กับซื้อเดียวกันครับสาวอุบลคนเขมราฐ ฝากพี่น้องเข้าไปเบิ่งไปติดตามไปกดไลค์กดแชร์ในเพจนำเนี่ยด้วยครับ เปลี่ยนเวลาคือกัน <laughs> เพจก็ได้เคยลงเจ็ดโมงเช้าคือกันกับ YouTube แต่ว่ามาในก็สิเปลี่ยนเป็นห้าโมงแลงเนาะเปลี่ยนเป็นห้าโมงแลงคือกันเด้อพี่น้อง
อืม อืม
เปลี่ยนเป็นลงลงพร้อมกันกับ YouTube เลยครับห้าโมงแลงคือกันครับ บ่ได้เว้าเรื่องเพจจักเดียวพี่น้องล่ะสิว่ามันบ่มีเพจ
มีอยู่เด้อจ้า
ลืมเลย ว้าคืออะไรไข่ย่อย นี่ก็ปอดแล้วไหม
ฮะ
เปื่อยๆปอด
ไป ยืดตาขึ้นจักหน่อยก่อนพี่น้อง
แล้วบ่สวงคือตำบักหุ่ง นะ
จ้ะ
โอเค ตั้งแต่เหงื่อไหล
หือ
เหงื่อ
อืม
เอาเดี๋ยวตัวนอนท่านตะวันมากินอยู่บ่นะ
อืม
ลืม
อืม
ไว้ถามว่ามันเข้ากันบ่ตอนผู้เพิ่นอยากว่า
มันโตคือตำบักหุ่งนะ ก็เลยแบบอืมบ่ได้เอามากิน <laughs>
เออ จังว่ามันสิเข้ากันคือตำบักหุ่งอยู่บ่ เอามาแล้วบัดนี้บ่เข้ากันคือตำบักหุ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเรียกบ่ได้เอามา
เผ็ด หูน้ำตาไหล อืมเขือมันซ่อนเด้
หือ
น้อยๆอ่อนดีขนาดบักเขือว่ะ
อ่อนเนาะ คันต้มเอานำอยู่
เกลือน่ะบ่ ต้มก็แซ่บจังนึง
มันจั่งนิ่มแข้ว <laughs>
สด สดก็แซ่บจังนึง โอ้ย
แมวเขามาเฝ้าบ่ แต่มันบ่แม่น มันจมูกมัน มันบ่ได้กลิ่นแบบเป็นปลาเป็นหยังนะพี่น้อง
นั่นแมวมันบ่ได้กินลาบกินก้อยดอก
หันหลังเราเซยนะพี่น้อง
จังได
อือ
อืม คำมาเริ่ม
บ่ซิ
<laughs> เสียงรถเสียงหน้าไหลพี่น้อง ต่อเรื่องงาม
อืม บ่เบิดเนาะ
อิ่มอิ่มแล้วพี่น้อง
บ่เบิดเลยคลิปนี้
เอาเลยขออภัยพี่น้องนะ เหลือบ่หลายปานใดพี่น้อง นั่นมันย้อนว่า เฮ้ยบนสดตะต้มหลาย <laughs> ตั้งกินข้าวนำพี่น้องมันอิ่ม เหลือบ่หลายหรอกเว้ยเฮ็ดบักหลายเว้ยสวดจานหมู่เนาะพี่น้องเนาะ
สวดจาน ครับ
แล้วพี่น้อง แก้เผ็ดกัน
<laughs> กัดบักแตง
ลูกโดดก็เหลืออยู่
<sighs> สาวอุบลก็ว่าใส่พริกหลายอยู่เดะ เพิ่นก็ยังเอาบักพริกลูกโดดมา กัดอีกแหม
ถ้าบ่กัดบักพริกกัดลูกโดดกับกระเทียมมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องก้อยเนาะมันต้องกัดบักพริกกับลูกโดดนำฮะพี่น้อง ฝากพี่น้องอีกนะครับ <laughs> สาวอุบลคนเขมราฐครับเปลี่ยนเวลาลงแหละครับมื้อนี้เป็นต้นไปครับจากมื้อนี้เป็นต้นไปห้าโมงแลงเด้อพี่น้องเด้อสิบเจ็ดนาฬิกาครับผมแต่กินบ่สุภาพกินเสียงดังกินมุ่มม่าม เพื่อว่าเฮ็ดจังได๋บ่ถูกต้อง พี่น้องก็คอมเมนต์ติชมได้เนาะครับเนาะสิคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆครับผม
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้สาวอุบลคนเขมราฐแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ